ธนาคารกรุงไทยออกมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือลูกค้าทุกท่าน เตรียมความพร้อมลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารกรุงไทยค่ะ ล่าสุดค่ะในวันนี้ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธนาคารกรุงไทยออกมาตรการพิเศษ เพื่ออำนวยความสะดวกสูงสุดให้กับประชาชน และร้านค้าผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส โดยมีการออกมาประกาศนะคะ เปิดจุดบริการพิเศษค่ะ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จำนวน หกสิบสอง สาขาทั่วประเทศ เพื่อรองรับการทำธุรกรรมเกี่ยวกับโครงการนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งในวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ตุลาคมค่ะ คุณผู้ชม ทางธนาคารกรุงไทยค่ะ จะมีการเปิดจุดบริการพิเศษรวมทั้งสิ้น หกสิบสอง สาขา ซึ่งจะมีการเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ โดยจะมีการเปิดให้บริการเฉพาะในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับประชาชน และแอปพลิเคชันถุงเงินสำหรับร้านค้าค่ะ รวมถึงการรับสมัครร้านค้าใหม่ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ เพื่อให้บริการนะคะเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทางธนาคารขอเน้นย้ำนะคะ การเปิดจุดบริการพิเศษในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสนับสนุนผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส สามารถดำเนินการเกี่ยวกับแอปพลิเคชันเป๋าตังได้อย่างราบรื่นและทันท่วงทีค่ะ สำหรับประชาชนที่สนใจนะคะ สามารถตรวจสอบรายชื่อสาขาพิเศษทั้ง หกสิบสอง แห่งที่มีการเปิดให้บริการในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้นะคะ สามารถเข้าตรวจสอบดูได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารกรุงไทยค่ะ ซึ่งแอดมินจะปักหมุดลิงก์ไว้ที่ข้อความแรกนะคะ สามารถกดดูตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของการสมัครเข้าร่วมโครงการร้านค้าถุงเงิน หากร้านค้าใดนะคะ ที่ยังไม่มีการเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทย ก็สามารถใช้โอกาสนี้นะคะ ในการทำรายการได้ค่ะ การเปิดบัญชีใหม่นะคะ สามารถทำได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยที่ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ จะมีการเปิดให้บริการในวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ เพื่อให้ความสะดวกกับผู้ประกอบการ สำหรับกลุ่มประชาชนที่ติดปัญหาในการยืนยันตัวตนนะคะ ไม่ว่าจะยืนยันผ่านแอปพลิเคชันแล้วไม่สำเร็จ ยืนยันผ่านตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ไม่สำเร็จ ท่านจะต้องมีการไปยืนยันที่ทางสาขาธนาคารกรุงไทยโดยตรง เพื่อดำเนินการยืนยันตัวตนให้เสร็จสิ้นนะคะ โดยโครงการคนละครึ่ง พลัส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ จะเริ่มเปิดลงทะเบียนวันแรกนะคะ คือ ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด ค่ะ และโครงการนะคะจะเริ่มใช้จ่ายวันแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด ค่ะ ซึ่งจะสิ้นสุดโครงการนะคะในการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเดือนธันวาคมค่ะ การใช้สิทธิ์ครั้งแรกหลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ ท่านจะต้องใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องใช้จ่ายก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ หากไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ท่านก็จะถูกตัดสิทธิ์ค่ะ สำหรับระยะเวลาในการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ ท่านสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ก็คือ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ใช้จ่ายในช่วงเวลานะคะ หกโมงเช้า ไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา คุณสมบัติที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ก็ต้องมีสัญชาติไทยค่ะ อายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะคะ ไม่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันค่ะ และจะต้องไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกคืนสิทธิ์นะคะ ในโครงการคนละครึ่ง พลัส ไม่ว่าจะเป็นในเฟสที่หนึ่ง หรือว่าเฟสที่ห้าที่ผ่านมาค่ะ สำหรับวงเงินในการใช้จ่ายค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ คือกลุ่มผู้ยื่นภาษีและผู้ที่ไม่ได้ยื่นภาษีค่ะ สำหรับกลุ่มผู้ยื่นภาษีนะคะ ก็จะ top up ขึ้นมาได้เป็นจำนวนเงิน สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ยื่นภาษีนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์สูงสุดก็คือ สองพัน บาท โดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ต่อวันไม่เกิน สองร้อย บาท เราจ่ายเอง สองร้อย รัฐบาลช่วยอีก สองร้อย รวมเป็นวงเงิน สี่ร้อย บาทค่ะ การใช้จ่ายจะเป็นการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะไม่มีการใช้จ่ายผ่านช่องทางอื่นค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีข้อมูลสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ